ถ้าเป็นคนที่ริ้วรอยเยอะนะคะแบบว่าทุกคนแบบผิวแห้งริ้วรอยเยอะแล้วก็ดูผิวแบบแก่กว่าอายุจริงอะไรเงี้ยอุ้มแนะนำทุกคนเลยเซรามายตอบโจทย์มากเพราะว่าตัวนี้นะคะเราใช้เป็นนวัตกรรม double capsule ทุกคนจะเห็นเม็ดแบบนี้ปะทุกคนเคยเห็นเม็ดแบบนี้ปะมันเป็นเม็ด double lock 2ชั้นนะคะซึ่งห่อหุ้มเซรามายอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเม็ดนี้เนี่ยจะแตกตัวเข้าลำไส้เล็กเลยคือดูดซึมเกือบ 100% เพราะฉะนั้นอุบอกเลยว่าสารสำคัญที่ใส่เข้าไปคือยังไงทุกคนเห็นแน่นอนรู้เรื่องแน่นอนแล้วเซรามายช่วยเรื่องอะไรทานเข้าไปนะคะมันจะเติมเต็มชั้นผิวเนาะซึ่งมันจะไปเติมพวกชั้น stratum corneum ทำให้ผิวเราแน่นขึ้นก็จะได้ในเรื่องของ1เลยริ้วรอย2รูขุมขนกระชับสิ่งที่สัมผัสได้เลยจากการกินเซรามายคือผิวกระจก glass skin ใครงบไม่ถึงในการแบบไปฉีดผิวอะไรเงี้ยเดียเป็นคนไม่ค่อยชอบทาครีมอยากให้มาลองเซรามายจะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันเงาเล่นแสงเป็นยังไงแต่ข้อดีของการทานเซรามายไม่ใช่แค่เซรามายอย่างเดียวนะตัวนี้ยังมีโพรมานอกนะคะช่วยในเรื่องของระบบหลอดเลือดหัวใจและก็ระบบประสาทนะคะทำให้